ถ้าเกิดจะเข้ามาเป็น CRNA ของที่นี่นะคะ ก็จะต้องจบ BSN DNP นี่ก็คือ Master to Doctoral Program ก็คือแบบไปต่อ 3 ปีก็เป็น Master แล้วก็เป็น Doctoral Program เป็นจบปริญญาเอกของที่นี่นะคะ ก็แล้วก็ต้องมี License RN ของอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ minimum one year experience ใน ICU ก็อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะว่าบางโปรแกรมเขาก็อาจจะไม่อะไรมาก ถ้าเรามีคือโชว์ให้เห็นว่าเรามี critical care experience จากการใช้ arterial line central line หรือว่า drip ต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ย บางทีเขาก็อาจจะรับจาก อย่างพี่ก็มีเพื่อนที่เคยทำงานใน Cath Lab เขาก็เข้าเป็นโปรแกรมได้ แต่มันน้อยมากค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะพิจารณา
ค่ะ
คือถ้าจะให้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยๆก็คือต้อง1ปี1ปีเนี่ยก็อาจจะน้อยไปด้วยซ้ำไป อย่างน้อยก็คือถ้าเกิดว่า อยากจะเข้ามาทำงานในจุดนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือทำงาน ICU ไปสักพักหนึ่ง เพราะว่าเวลาเราทำงาน ICU ไปนานๆ เรา make connection แล้วก็มีอย่างอื่นตามมาอีกอันนี้เราต้องมี
อืม
reference มีอะไรต่ออะไร ถ้าเรารู้จักมากขึ้นเนี่ย
อือฮึ